รองเท้า
ไหน สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 นะครับ 14 เมษายน พ.ศ. 2566 นะครับก็วันนี้อยู่ที่ศาลเจ้าพ่ออาจารย์ตาวนะครับ วันนี้นะครับเป็นที่น่าชื่นใจนะครับก็ การขนทรายเข้าวัดนะครับเป็นประเพณีที่ค่อนข้างที่จะห่างหายไปนานแล้วนะครับ ปีนี้หมดโควิดแล้วอะไรแล้วนะครับก็เลยมาทำกันนะครับ ปกติตรงน้ำข้างหลังนะครับเรียกว่าน้ำแวนนะครับ ก็เราจะมีท่าทรายอยู่ข้างล่างด้วยนะครับแต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะลงไปตักทรายได้เนื่องจากว่าทำเขื่อนนะครับ เราก็เลยเอาทรายที่ผู้คนบริจาคนะครับ มาวางกองให้ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ให้ พี่น้องนะครับทั้ง หมู่ 6 หมู่ 9 นะครับมาช่วยกันขนทรายนะครับเป็นการสืบสานประเพณีดั้งเดิมของเรานะครับก็เป็นที่น่าชื่นใจนะครับ ก็ ลดไปด้วยนะครับขนทรายไปด้วยลดไปด้วยอย่างนี้แหละนะครับตอนเป็นเด็กๆผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ แม่ขออนุญาตนิดนึง แม่ขออนุญาตนิดนึงอันนี้คือชุดดั้งเดิมเนาะใช่ไหมผ้าสิ้น
ค่อยดังเดิม
ไม่ก็ไม่ดั้งเดิมเท่าไหร่ มีผ้าดอกเนาะมีเสื้อดอกแต่ว่าผ้าสิ้นนี่ดั้งเดิม นะปกติก็จะแต่งตัวกันอย่างนี้นะครับ รองเท้าแตะผ้าสิ้นนะครับ เสื้อหมอหอมเนาะสมัยก่อนเนาะ เสื้อคอกระเช้า คอกระเช้านะครับนี่ครับ นะก็อันนี้ก็น่าชื่นใจครับหลายคน มาช่วยกันอย่างขยันขันแข็งนะครับ มารอมา เอาโทรศัพท์มาด้วยไหมครับ
ข้างในนี้
ไหนยกอะยกอะ ยกอะ
แต่ป้องกันแล้ว
อ๋อเหรองั้นก็เต็มที่เลย เอาปีใหม่นะครับนะ ปันใหญ่ปันสูงเนอะ นะครับก็ชาวบ้านก็ทยอยกันมา จะนี่เนอะนี่ครับ นี่ครับ ก็ อยู่พอดี เป็นแนวคิดทุกพี่ขออนุญาตปีนี้ ได้แรงบันดาลใจแนวคิดเนาะทุกพี่เนาะ
ให้ลูกหลานไม่ลืมฮีตลืมฮอยประเพณีเก่าขนทรายเข้าวัด
ครับ
ก็เลยมีนี่ขึ้นมาว่าเอาทรายมาตรงนี้แล้วก็ให้ญาติโยม
อ๋อ
รุ่นลูกรุ่นหลานได้ขนทราย
ปกติทราย
ประเพณี
อ๋อปกติทรายอย่างนี้ก็คือเขาเอามาบริจาคอยู่แล้ว
บริจาคอยู่แล้ว
แล้วก็
สมัยนี้เราไปหาในคูน้ำไม่มีแล้ว
อ๋อ
จากเขาจะดูดเอา
ครับ
เราก็เลยให้เขามากองตรงนี้แล้วก็ให้ญาติโยมเข้าไป
อ๋อนะก็เป็นเรื่องที่ดีครับทุกพี่น้องนะครับทุกพี่น้อยนะครับพระณรงค์ลักขิตะ
วัดโต
วัดโตนะครับ
วลีพรคุณจะใช้รุนแรงอย่างนี้ไม่ได้
ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ